นั่ง นอน แคมปิ้ง ม้วนเดียวจบกับคันนี้ได้เลยค่ะ นะคะ สวัสดีกับชาวเพจกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ วันนี้พี่ขวัญมารถอเนกประสงค์นะคะ คุณจะทำอะไรกับเขาก็ได้ คุณจะทำอะไรกับเขาก็ได้ คุณจะนอนอยู่ในรถก็ได้ คุณจะทำเป็นรถนอนก็ได้ คุณจะทำใส่รถแข่งก็ได้ คุณจะขนของก็ได้ ได้ทุกอย่างกับโม่งน้อยคันนี้มากๆเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ คันนี้เลขไมล์สามือแสนสามพันโลค่ะ ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าค่ะ ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท <coughs> จัดเต็มฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงิน ใครอยากกระเจาะกระจกบอกพี่ขวัญนะคะ พี่ขวัญบวกให้อีก หมื่นห้าพัน เจาะกระจกใส่ไปเลยนะคะ ไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวค่ะ <coughs> ทำไมคลายคอเฉยเลย <coughs> อ่ะพูดเบาๆแล้วกันนะคะ วันนี้ทำไมคลายคอไม่รู้นะคะ ระคายคอนะคะ ไม่ได้เป็นโควิดนะ ระคายคอนะคะ วันนี้นะคะ ตัวตู้นะคะ คันนี้เป็นเครื่อง สามพัน นะจ๊ะลูกค้าขาเป็นเครื่อง สามพัน นะ ตัวนี้กำลังเครื่องสูงเป็นตู้แอร์ตัวใหม่นะคะ กระจังหน้าสวยๆอย่างนี้ ไฟสวยๆอย่างนี้นะคะ ออกป้ายแดง เก้าแสนห้าพัน นะลูกค้าจ๋า ออกป้ายแดง เก้าแสนห้าพัน จ้ะนะคะ วันนี้อยู่กับพี่ขวัญ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ครึ่งของครึ่ง แล้วก็ไม่มีขายในประเทศไทยแล้วจะซื้ออย่างนี้อีกที จะซื้อหน้าตัดอย่างนี้อีกทีต้องประเทศญี่ปุ่นค่ะ เจแปนิสอย่างเดียว เจแปนิสยังมีขายนะคะ แต่ในไทยเราไม่มีแล้ว ไม่มีผลิตหน้าตัวนี้ออกมาแล้วนะคะ จะเป็นตัวใหม่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากได้อีกทีก็ต้องเจแปนิสเลยค่ะ อย่างเดียวค่ะ ที่เมืองไทยไม่มีแล้วนะคะ วันนี้ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ถูกที่สุดค่ะ คุณเอาไปเจาะกระจกรอบคันก็ได้ คุณเอาไปทำแคมปิ้งก็ได้ คุณไปใส่แหลกดังคาใส่จักรยานปั่นก็ได้ หรือคุณจะมาดูมาดู เอาแผงตัวนี้ออกง่ายมากนะคะ เนี่ย บางคนบอกอุ๊ยไม่รู้จะทำยังไงเจอรถอย่างนี้ ก็อยากรื้อออกนะคะ เพราะที่จริงอ่ะ มันเป็นบล็อกเดียวกัน สต็อกเดียวกัน โครงสร้างเดียวกันกับตัว จี แอล แต่มันไม่แค่ไม่มีแอร์ตรงนี้ แต่ถ้าท่านใดบอกไม่ได้เอาแอร์ ไม่เอาแอร์เยอะมากมาย เอาแอร์จากคนขับ มันจะมีกิ๊บเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ คุณลูกค้า ขันแค่ตัวนี้ออก แผแผงตัวนี้ออกง่ายมากนะ ออกปุ๊บคุณใช้แอร์ตัวเดียวกับคนขับได้เลยนะคะ ใครไม่อยากใช้พื้นตัวนี้เอาออกได้ง่ายๆค่ะลูกค้า เอาออกได้เลยนะคะ เอาออกได้เลย บางคนอยากจะเอาไปทำรถที่นอนนะคะ ได้เลยเหมือนกันนะคะ เอาไปทำรถที่นอนได้เลยเหมือนกันนะคะ ลูกค้านะ เอาไปทำเป็นแคมปิ้ง เอาไปใส่ตู้แอร์เพิ่ม เอาไปใส่ที่นอนเพิ่มนะคะ ออกแบบเพิ่มเติมสบายมากๆเลยแต่ที่ล่าสุดพี่ขวัญเห็นเขาไปใส่แหลกหลังคานะลูกค้าคันนี้นะไปใส่แหลกหลังคาไปขนของไปปั่นจักรยาน ไปแคมปิ้ง มีกันศาสตร์ออกมานั่งกินเหล้ากินกาแฟนะคะอากาศดีๆนะคะไปจอดที่ไหนก็ได้นะคะจอดปุ๊บดึงกันศาสตร์ออกมาเลยปุ๊บ ตั้งโต๊ะเลยข้างในนอนได้ นะคะเพราะเราสามารถเอาแอร์ตรงนั้นได้นะคะหรือว่าท่านใดนะคะ จะเอาไปทำรถที่นั่งก็ได้นะคะเจาะกระจกทั้งคันใส่เบาะเข้าไป ใส่แอร์เข้าไป อันนี้ก็ได้เลยนะคะแอร์มือสองอยู่ประมาณ หมื่นหกพัน เจาะกระจกรอบคันประมาณ หมื่นสามพันห้าร้อย คุณเพิ่ม step นี้คุณก็ได้รถ J G ตัว จี แอล ก็คือรถที่นั่งแล้วบางคนอยากแต่งเป็นสีอื่น wrap สีเลยค่ะได้เลยนะคะคันนี้ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทถูกมากๆเลยจัดเต็มค่ะน้องขาจัดเต็มค่ะพี่ขานะคะจัดเต็มได้หมดเลยนะคะคันนี้นะ จ๋า จัดเต็มได้เลยนะคะคันนี้กับตู้เตี้ยนะคะ โอ้โหสวัสดีทุกคนเลยนะคะเข้ามาหรือยังคะวันนี้เข้ามากันหรือยัง เดี๋ยวเบาเสียงก่อน
นะคะคันนี้กับตู้เตี้ยนะคะ
แป๊บหนึ่งนะคะ
คันนี้กับตู้เตี้ยนะคะ
เดี๋ยวเบาเสียงให้ตัวเองก่อน หนวกหูเสียงตัวเอง อ่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ มาเลยสามสิบแปดคนดูสี่สิบคนดูขอบคุณนะคะศักดาสิงก้ารถแคมปิ้งต้องจดทะเบียนใหม่ไหมไม่ต้องค่ะพี่ศักดาเอาป้ายนี้ได้เลยพี่ศักดา พี่ศักดาไม่ต้องไปทำป้ายใหม่พี่ศักดาใช้ป้ายเขียวได้เลยนะกราบสวัสดีครับกราบสวัสดีค่ะนะคะพี่ศักดาไม่ต้องไปทำเอ่อ ป้ายใหม่นะพี่ศักดาใช้ป้ายเขียวตัวนี้เลยนะคะ นะคะสวัสดีครับพี่ขวัญทักทายยามเย็นสวัสดีค่ะ ศักดาบอกโควิดหรือเปล่าครับศักดา อ๋อพี่ตากแดดขนาดนี้โควิดคงไม่กล้าใกล้พี่เท่าไหร่อ่ะดูตัวพี่ดำเมี่ยมเลยอ่ะศักดาชนาทิพย์บอกสวยเลยนะคะ อ่ะขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณนะคะทุกคนนะคะคันนี้ อาชีพไหนที่มาซื้อเยอะที่สุดเดี๋ยวพี่เล่าเรื่องอาชีพที่มาซื้อเยอะที่สุด อาชีพติดกล้องวงจรปิด เนี่ยไอ้ติดกล้องวงจรเนี่ยค่ะ ที่มาซื้อรถกลุ่มนี้เยอะที่สุดเป็นเป็นกลุ่มติดตั้งวงจรแล้วก็กลุ่มใส่รถแข่ง ใส่รถแข่งใส่ฮาร์เลย์ใส่มอเตอร์ไซค์ใส่ทุกอย่างไปแข่งต่างจังหวัดเยอะแล้วก็กลุ่ม ผ้าม่าน ทำผ้าม่านค่ะเยอะมาก ผ้าม่านนะคะเพราะว่าแต่ร้านผ้าม่านจะเอากำแพงออกนะเวลาเขามาซื้อกันจะเอากำแพงออก สวัสดีครับเจ้าแม่สวัสดีนะคะนะคะอ่าแล้วก็มีมีที่มาซื้อเยอะสุดมีกล้องวงจรปิดผ้าม่านแล้วก็รถแข่งนะคะแคมปิ้ง นะคะแล้วก็อ่าขนของ แครี่เออแครี่ได้นะคะ หยอกหยอก <laughs> สักสักดาเป็นหรือยังสักดาเป็นหรือยังสักดาเป็นหน่อยนะเดี๋ยวจะเสียเปรียบคนอื่นเขาพี่ขวัญเป็นแล้วรอบนึงนะคะสักดาเป็นหน่อยนะ <laughs> แต่อย่าเป็นเลยสักดาเดี๋ยวเป็นลองโควิดนะความจำเสื่อมความจำไม่ดีนะเพราะว่าเพราะว่า เป็นแล้วอย่าเป็นดีกว่า โควิดเนี่ยถ้าถ้าใครโชคดีไม่เป็นถือว่าโชคดีมากๆนะขอขอให้ทุกคนเป็นแฟนคลับพี่ขวัญนะคะ เอ่อถ้าเป็นแล้วก็อย่าเป็นลองโควิดลองโควิดคือผลกระทบข้างเคียงเนาะท่านใดที่ยังไม่เป็นก็อย่าเป็นดีกว่านะคะพี่ขวัญขออวยพรเลยนะคะพี่ขวัญขออวยพรเนาะ
อ่าดูภายในหน่อย
สนใจอามังบอกว่าสนใจได้เลยค่ะอามัง คันนี้นะคะเลขไมล์สะอ่าเดี๋ยวพี่ขวัญแจ้งนิดนึง
แสนสามสามพัน
อ่าพี่ขวัญแจ้งนิดนึงถ้าเลขไมล์เก้าหมื่นไม่ถึงแสนพี่ขวัญขายสี่แสนสี่หมื่นเก้าพันแต่ถ้าเลขไมล์แสนขึ้นพี่ขวัญขายสี่สองเก้าคันนี้พี่ขวัญรถทุกคันนะคะพี่ขวัญคัดมาแล้วนะคัดเลขไมล์น้อยมาไว้ที่โชว์รูมกฤษดานะคะ พี่ขวัญคัดเลขไมล์น้อยมาไว้หมดเลยนะท่านใดที่อยากได้เลขไมล์เยอะต้องไปที่อื่นเลขไมล์น้อยอยู่ที่นี่นะคะไมล์น้อยทุกคันสภาพดีทุกคันไม่มีชนไม่มีคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะอามังคะสี่แสนสองหมื่นเก้าพันบาทค่ะสี่แสนสองหมื่นเก้าพันบาทค่ะคันนี้นะคะวันนี้นะคะพี่ขวัญบอกเลยว่าจัดเต็มฟรีดาวไม่ต้องใช้เงินจัดเหลือๆให้เลยค่ะลูกค้านะจัดเหลือๆให้เลยค่ะอามังนะคะอามังฝากเบอร์ไว้ได้นะคะอามังฝากเบอร์ไว้ได้นะคะคันนี้สวยมากเครื่อง สามพัน วิธีดูเมื่อวานพี่ขวัญพูดไปแล้วดูตรงจุดแอร์แบ็กก็ได้ง่ายๆชิวๆแอร์แบ็กซูมตรงแอร์แบ็กให้ลูกค้าดูหน่อยถ้าเป็นเครื่อง สามพัน นะจะมีแอร์แบ็กอยู่ตรงฝั่งคนนั่งข้างด้วยแบบนี้เลยแบบที่เห็นเลยนะคะนะแต่ถ้าเป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย ตรงแอร์แบ็กตรงจุดนี้จะเป็นเก๊ะนะเป็นเก๊ะนะคะอ่ะวิธีดูได้ง่ายอ่ะอ่ะอาบะอามังฝากเบอร์มาแล้วขอบคุณมากอามังเตรียมรอรับรถได้เลยถ้าเชื่อใจพี่ขวัญนะคะเชื่อมั่นพี่ขวัญรอรับรถได้ทุกคนนะคะ อ่ะ
เปิดตู้หน่อยพี่เปิดตู้หน่อย
วันนี้สวัสดีครับเจ้าแม่คันนี้ได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่คันนี้ถ้าเครดิตดีก็ได้ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า เช่นกันนะอามังอยากได้แบบไหนบอกพี่ขวัญได้เลยนะคะโม่งน้อยตู้เตี้ยยังมีนะคะโม่งน้อยตู้เตี้ยยังมีนะคะ จี แอล ก็มีตู้ทึบก็มีนะคะแค่คุณสั่งนะพี่ขวัญจะจัดการให้เลยนะคะ ฝากเก็บเบอร์ของอามังด้วยนะคะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
เก็บแล้วเรียบร้อยนะคะขอบคุณมากๆนะคะอ่ะ น้องวิทย์น้องวิทย์น้องวิทย์จองน้องวิทย์เข้าวันนี้จองแล้วน้องวิทย์เอ่อจากต่างจังหวัดนะคะ จองแล้วเอ่อตู้เตี้ยโม่งที่นั่งอีกอันนึงนะเดี๋ยวพี่ขวัญจัดให้นะคะ มีให้เลือกมากกว่าห้าสิบคันเลยใช่ไหมมีค่ะแต่พี่ขวัญเดินไม่ไหววันนี้ เดินไม่ไหววันนี้เลยขอเดินตรงนี้ก่อนนะคะมีแบบนี้ให้ห้าสิบคันค่ะ มีแบบนี้ให้ห้าสิบคันค่ะ นะคะบอกเลยนะคะแล้วก็ลูกค้าที่เป็นแฟนเพจพี่ขวัญบอกหุยพี่ขวัญผมแอบเข้าไปเต็นท์พี่ขวัญแล้วหนูนึกว่าพี่ขวัญพูดเล่นพูดจริงค่ะพูดจริงค่ะมาเดินเลยนะคะ ใครทำแคมปิ้งเมื่อกี้ใครถามไม่ต้องไปเปลี่ยนป้ายนะเอาแบบนี้ได้เลยนะคะอาชีพอันนี้ไม่ต้องเยอะแยะเลยมันไม่แพง เป็นรถที่ไม่แพงเพราะฉะนั้นลูกค้าก็ เอ่อจะทำขับแก๊ปเหรอ ขับแก๊ปขับลามูฟ ขับอะไรก็ได้นะคะเอามาเอามาจัดไฟแนนซ์ได้นะอาชีพอิสระขายของออนไลน์เอามาจัดไฟแนนซ์ได้นะคะเพราะเดี๋ยวนี้เด็กๆเขาไม่ต้องทำงานลำบากเหมือนรุ่นพี่ขวัญแล้วเขาแค่นั่งขายของอยู่หน้าในคอมพิวเตอร์เขาก็รวยแล้วนะคะเอามารวมได้นะคะหรือจะขายของหน้าร้านมีหน้าร้านให้เช็คก็ได้ค่ะขับรถเคอรี่ ก็ได้ค่ะทำงานบริษัทก็ได้ค่ะทำงานบริษัทเงินเดือนหมื่นกว่าบาทก็ออกคันนี้ได้แล้วนะมันไม่ได้แพงมากนะคะแต่รถคันนี้พี่ขวัญการันตีไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำให้เลยนะคะ อ่ามันอเนกประสงค์มากๆนะคะคันนี้พี่ขวัญใช้คำว่าอเนกประสงค์คุณจะ adapt เป็นรถ เคอรี่ก็ได้คุณจะเอาไปขนของก็ได้คุณจะเอาไปทำรถบ้านก็ได้คุณจะเอาไปทำแคมปิ้งก็ได้คุณจะเอาไปใส่รถแข่งก็ได้เขาไปเอาไปใส่รถแข่งกันเยอะนะคะเอาไปใส่รถแข่งกันเยอะมีกี่คันครับที่ร้านคันนี้มีประมาณเจ็ดสิบคันนะมีเจ็ดสิบคันนะคะ เข้าไปดูได้ไหมมาได้เลยจ้าพี่ขวัญอยู่ถึงทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มครึ่งทุกวันนะจ๊ะมาได้เลยแต่มากลางวันดีกว่ากลางคืนมองไม่เห็นนะคะมากลางวันดีกว่านะจ๊ะ มากลางวันเดี๋ยวพี่ขวัญพาดูนะคะ สวยๆแบบนี้กฤษณะกฤษณะบอกอายุหกสิบสองออกได้ไหมอาชีพรับจ้างหกสิบสองออกได้ค่ะกฤษณะกฤษณะอายุหกสิบสองออกได้ อ่าพี่ขวัญทำอาชีพรับจ้างรับจ้างแบบไหนคะกฤษณะมีใบรับรองเงินเดือนไหมรับจ้างแบบไหนเดี๋ยวพี่ขวัญตอบได้เลยนะจ๊ะถ้าพี่ขวัญบอกว่าได้คือได้เลยนะคะอ่ะมาเลยจะถามได้นะคะจะถามอาชีพอะไรถามเผื่อเพื่อนบ้านก็ได้ ถามเผื่อเพื่อนบ้านก็ได้นะเผื่อเขาอยากรู้เหมือนกันแต่เขาอาจจะไม่ได้เล่น Facebook เพราะว่าแฟนคลับพี่ขวัญส่วนมากดู YouTube นะคะไม่ค่อยเล่น Facebook กันนะ อ่ะอายุหกสิบสองออกได้นะจ๊ะพี่ขวัญรับจัดจนถึงขออนุญาตนะคะเช็คเกียร์ก่อนเด้อ แสนสามพันไม่น้อยมาก อุ้ยเหมือนพี่ขวัญอ้วนขึ้นนะ
อืมมันไม่มันไม่มันไม่
แอร์เย็นนะคะ ตรงนี้นะใครซื้อ ใครซื้อคันนี้นะพี่ขวัญเปลี่ยนจอ
ราคาเท่าไหร่
พี่ขวัญเปลี่ยนจอ Android ให้เลยนะ
จอออนดอย ราคาเท่าไหร่พี่
คุณอารีคุณอารีถามว่าราคาเท่าไหร่คันนี้ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทจากอารี สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะท่านใดที่อยากได้คันนี้หรืออยากได้คันไหนในโชว์รูมนะคะพี่ขวัญขายทุกรุ่นนะพี่ขวัญขายทุกรุ่นนะคะอ่า มาทักได้เลยใครอยากได้รถเร่งด่วนนะคะต้องสะกิดพี่ขวัญนะอย่าใช้คำว่าเรื่อยๆกับพี่ขวัญนะพี่ขวัญเป็นคนตรงไปตรงมานะเรื่อยๆพี่ขวัญคือแล้วแต่คุณจะดูนะ ถ้าคุณใช้คำนี้กับพี่ขวัญเรื่อยๆครับพี่พี่ขวัญก็ปล่อยคุณดูทั้งเต็นท์เลยแต่ถ้าคุณบอกว่าพี่ขวัญผมอยากออกรถภายในวันนั้นวันนี้ผมอยากออกรถภายในวันที่เท่านั้นเท่านี้พี่ขวัญจัดการให้ตามลำดับเลยนะ นะคะนะ น่าเอาไปทำรถบ้านมากอืมน่าเอาไปทำนะคะสุรศักดิ์บุญมีนะรถบ้านก็น่าจะมีครอบครัวสุรศักดิ์มีครอบครัวหรือยัง สุรศักดิ์บุญมีมีครอบครัวหรือยังมีแฟนหรือยังหาแฟนด้วยนะรถครอบครัวเนี่ยรถบ้านเนี่ยมันต้องมีครอบครัวนะบุญมีนะเอาแฟนไปด้วยเอาลูกไปด้วยนะจ๊ะ มองมองแต่ข้อมือพี่ขวัญอุ้ยนะครับขอ แอบขโมยที่แขวนอยู่ข้างเสามาใส่ ฮะ โสดแต่ไม่สดแล้วครับพี่นี่ โสดแต่ไม่สดโสดแต่ไม่สดเดี๋ยวกำลังคิดโสดแต่ไม่สด โสดแต่ไม่
โสดไงแต่เคยมีแฟนแล้วอ่ะ
โอ้
อืมแต่ตอนนี้ยังโสดไง
อ๋อโสดโสดใช่ไหม
อืมแต่ไม่สดไงไม่สดก็คือแบบมันน่าจะเคยผ่านมาแล้ว
อ๋อ อ๋อเหรอ
อืม
ทำไมตูนตอบแทนพี่อะ ฮะ
เห็นพี่คิดนาน
อ๋อเหรอ น้องตากล้องตอบแทนพี่ขวัญเลยนะคะพี่ขวัญคิดนานบอกเขาบอกนะคะอ่ะโสดแต่ไม่สดไม่เป็นไรค่ะพี่พี่ขวัญค่อยๆลงคือพี่ขวัญอยู่ติดมาสแตงนะน้องดูน้องตูนมาดูพี่ขวัญหน่อย
มาแต่ง
อ๋อพี่ขวัญกลัวโดนมัสแตงเขานะ เจอไหมโดนไหม
ครอบครัวก็
ทักทายครับพี่ขวัญนะคะ กลัวโดนนะคะเดี๋ยวซวย อ่ะ แล้วคันนี้สดได้ไหมสดได้ค่ะนะคะสดได้จ้ะนะคะคันนี้นะสดได้ผ่อนได้นะคะแต่ถ้าแต่งเมียห้ามผ่อนเขานะเดี๋ยวพ่อตาบ่นนะคันนี้นะคะ ผ่อนเดือนแค่เดือนละเท่าไหร่ลูกค้ารู้ไหมเจ็ดพัน เก้าเก้าเก้าอืมเจ็ดเก้าเก้าเก้าค่ะเลขสวยเลยนะคะคันนี้แบบนี้ต้องรีบจองใช่เลยค่ะจองเท่าไหร่ดีไม่ต้องจองเยอะ หนึ่งพันสามร้อย บาท หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะหนึ่งพันสามร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะคุณลูกค้าขานะ พี่ หนึ่งพันสามร้อย บาทออกรถ ได้ทุกคันในเต็นท์นะ มาได้เลยนะคะ อยากได้สีดำข้างๆ มาเลยค่ะ น่าจะรออาจารย์อยู่นะ
มาแต่ง
อาจารย์ว่าไง
โอ้นี่ชุดแต่งโคตรโคตรสุดอ่ะ
แต่งมาเกือบสองล้านอะ
ใช่
คันนี้นะ ถ้าใครอยากรู้ว่าแต่งยังไงเข้าไปดูไทม์ไลน์พี่ขวัญได้ พี่ขวัญโพสต์ไว้อยู่ใน YouTube นะ อ่า เราไปซื้อมาจากเขาเลยนะ พี่ขวัญขายเก่งเป็นเซลล์มากี่ปีครับเนี่ย เป็นเซลล์ที่นี่มา ปีน้ำท่วม ปีน้ำท่วมอะค่ะ ปีน้ำท่วมนะคะ เอ่อสวัสดีครับพี่ขวัญสุภชัยเหนียมหอสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดี
นี่เป็นจูรี่แล้ว
ผมจองนะคะ มาแต่งรอวันที่สิบหก
อ๋อหวยออก
เธอทำไมเธอไม่รอวันที่หนึ่งเนี่ย มันถึงวันที่หนึ่งก่อนนะ เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวก็จะถึงวันที่หนึ่งแล้วนะทำไมต้องรอวันที่สิบหก พี่ขวัญสวยมากค่ะ ขอบคุณนะคะนะคะอ่ะเดี๋ยวกันนะ
นี่เครื่องเงียบอีกแล้วพี่นะ
ทำรถแคมปิ้งเสียภาษีต่อเท่าไหร่ แคมปิ้งถ้าภาษีนี้เท่ากันค่ะ เดี๋ยวพี่ขวัญแจ้งนิดนึงนะ เรื่องเรื่องภาษีเนี่ย เรื่องป้ายเนี่ยพี่ขวัญแจ้งนิดนึง เอ่อใครดูข่าวนายกรัฐมนตรีเวลาลงจากรถบ้าง ฮุนได ฮุนได เอช วัน เอ่ย หรือว่าจะเป็นกลุ่มพวกรถตู้เอ่อตัวใหม่เอ่ยเห็นป้ายเขาไหมเป็นป้ายป้ายฟ้า ป้ายฟ้าแบบเนี้ย แต่ข้างในเป็น วี พี อันนั้นก็ผิดกฎหมายค่ะ
เวนจูรี่อ่ะ
ที่เขานั่งมาลงเครื่องบินมารถในเครื่องบินไปรอรับนั่นก็ผิดกฎหมายค่ะเพราะที่จริงทุกอย่างอ่ะ เขาดัดแปลงเบาะด้านในหมดเลยนะดัดแปลงเบาะด้านในเพราะฉะนั้นพี่ขวัญแนะนำนะคะคุณศักดาสิงห์กล้านะคุณศักดาไม่ต้องไปเปลี่ยนป้ายนะใช้ภาษีตัวนี้นะคะภาษีตัวนี้แค่พันกว่าบาทนะคะนะคะใช้ใช้ หรือว่าจะสังเกตเข้าไปดูในรถแคมปิ้งแวนแวน อ่า ขับแวนก็ได้นะคะเขาใช้ป้ายอะไรกัน อะไรกันนะคะ พี่ขวัญที่ผม อ่า น้องหนูเขาขอเวลาหกเดือน ที่เมื่อวานเราคุยกัน ที่ไปเช็ค มอเตอร์ไซค์มาแล้วไม่ผ่าน มอเตอร์ไซค์มาไหมแล้วไม่ผ่านนะคะเอ่อสุภชัยหอมเขาให้นับไปหกเดือนเต็ม พี่ถามไฟแนนซ์ให้แล้วหกเดือนเต็มได้ไหม หกเดือนเต็มจัดได้เลยตอนนี้กี่เดือนแล้ว นับให้พี่ขวัญหน่อยกี่เดือนแล้ว เขาบอกขออนุญาตหกเดือนเต็มนะคะเพราะว่าเราไปเราไปจัดมาแล้วไม่ผ่านนะคะจัดมอเตอร์ไซค์ด้วยแล้วเขามองว่าเฮ้ยจัดมอเตอร์ไซค์ยังไม่ผ่านเลยอะไรอย่างนี้นะคะแต่พี่ขวัญขอหกเดือนเต็ม หกเดือนเต็มเลยนะคะ เมื่อกี้ถามให้แล้วนะคะก่อนเออเมื่อวานเมื่อวานถามให้แล้วนะคะ รถสวยมือเดียวใช่ค่ะคันนี้นะคะรถทุกคันในเต็นท์พี่ขวัญนะคะ จัดมาสวยๆทุกคันนะคะรถมือเดียว รถมือเดียวค่ะลูกค้านะพี่ขวัญบอกเลยสวยมากนี่รถเข้าใหม่อีกแล้วนะคะกำลังมาระวังรถนะคะ รถเข้าใหม่เยอะนะคะลูกค้าขานะวันนี้ท่านใดที่อยากได้รถตู้นะคะ ยังเหลือให้เลือกนะเวนจูรี่ ม่วงน้อยตู้ทึบตู้ที่นั่งนะคะท่านใดที่เอ่อ ท่านใดที่เอ่อคิดว่าตัวเองต้องออกรถแล้วแหละเพราะบอกเลยว่าบางคนตกใจนะคะอย่างลูกค้าเวนจูรี่นี่ตกใจนะคะปีที่แล้วมาดูยังหกแสนกว่าปีนี้ไปเก้าแสนแล้วแปดแสนแล้วนะคะต้องรีบตะครุบเลยนะคะ ผมติดบูโรจะออกได้ไหมได้จ้านะคะมาได้เลยนะคะ มาได้เลยนะคะลูกค้าขานะ มาหาพี่ขวัญได้ทุกคนนะคะ สุรศักดิ์บุญมีมาได้เลยนะ นะคะทุกคนพี่ขวัญทำให้หมดทุกคนนะคะ อ่านะคะแต่แต่อย่างที่พี่ขวัญบอกถ้าคุณรีบเอารถคุณต้องบอกพี่ขวัญคุณอย่าใช้คำว่าเรื่อยๆนะ คำว่าเรื่อยๆคือพี่ขวัญให้คุณดูเลยเรื่อยๆทั้งหมด แต่ถ้าคุณระบุว่าพี่ขวัญครับผมต้องออก และผมอยากได้รถสวย ผมอยากได้ไมล์น้อยระบุกับพี่ขวัญเลยค่ะเดี๋ยวพี่ขวัญจัดการให้นะคะเดี๋ยวพี่ขวัญจัดการให้นะอ่ะรถแน่นมากไม่ ไปแค่เดินเล่นดักก่อนได้ไหมได้ค่ะ ได้ได้สุรศักดิ์มากินกาแฟกับพี่ขวัญมาทานข้าวกับพี่ขวัญมาเดินเล่นกับพี่ขวัญก่อนมาเย็นๆอย่างนี้ก็ได้อากาศดีนะคะมาได้เลยยังไม่ต้องซื้อ มาชมก่อน บางทีคุณอาจจะไม่ได้อยากได้รถตู้ก็ได้บางทีคุณอาจจะได้ปาเจโร่ก็ได้หรือบางทีคุณอาจจะได้เวนจูรี่ก็ได้หรือบางทีคุณอาจจะได้ บี เอ็ม ก็ได้นะคะมาได้หมดมาได้หมดนะคะลูกค้าค่ะพี่ขวัญยินดีต้อนรับนะพี่ขวัญมีกาแฟรับรองนะคะบอกเลยนะคะพี่ขวัญชงกาแฟอร่อยนะท่านไหนที่อยากกินก็มานะคะแต่ติดใจพี่ขวัญขึ้นมาไม่กลับบ้านไม่โทษด้วยนะเออโทษพี่ไม่ได้นะ รับซื้อด้วยหรือครับรับซื้อรถค่ะรับซื้อ ให้ราคาดีกว่าที่อื่นคันละสองหมื่นถึงสามหมื่นบาทนะตีไปเลยให้ที่ ที่อื่นสมมติให้ห้าแสนพี่ขวัญให้ห้าแสนสามนะคะแต่รถคุณต้องไม่มีคว่ำนะ รถคุณต้องไม่ชนหนักนะรถคุณต้องไม่น้ำท่วมนะ เออ รถคุณต้องไม่มีล้างเล่มนะ รถคุณต้องไม่มีตัดต่อนะถ้ารถคุณดีพี่ขวัญรับซื้อหมดนะเพราะเวลาพี่ขวัญมา present อย่างเงี้ยพี่ขวัญต้องมีที่มาที่ไปของรถ มีจุดยืนของรถ นะคะถ้าเราไม่มีจุดยืนเราจะอยู่ในวงการรถได้น้อยได้น้อยปีค่ะเพราะเราจะถูกโจมตีหรือไม่เราก็ละอายแก่ใจตัวเองเองนะวันนี้นะฝากไว้ด้วยนะคะ อ่ะหกอ่าเดี๋ยวนับวันนะนับวันนะคะสุภาชัยพี่ขวัญไลฟ์สดเสร็จโทรมาหาพี่ขวัญอีกรอบนะจ๊ะอ่ะวันนี้พี่ขวัญฝากไว้ด้วยกับม่วงน้อยตู้เตี้ยนะคะคันนี้นะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทส่งอยู่ เจ็ดพัน กว่าบาทวันนี้พี่ขวัญกราบขอบพระคุณลูกค้าทั้งหลายนะนะคะ กราบขอบพระคุณลูกค้าทั้งหลายก็ก็กราบขอบพระคุณน้องวิทย์ด้วยที่โอนมาจองวันนี้นะคะศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด นะคะขอบคุณน้องวิทย์น้องวิทย์บอกโอ้ยผมรอพี่ขวัญจนผมแบบต้องบอกแอดมินแล้วว่าผมอยากอยากได้รถแล้วนะคะเพราะว่า เช็คที่อื่นแล้วที่อื่นแพงกว่าพี่ทั้งหมดนะคะ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณทุกคนเลยนะคะอ่ะวันนี้ลาก่อนขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด ขอทุกคนรวยไปด้วยกันในวันที่หนึ่งนะ แล้วก็มาซื้อรถพี่ขวัญกันนะคะ และวันนี้ลาก่อนสวัสดีค่ะ